จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ เนี่ย 73 แล้วผมซื้อ 73 มา 4 ใบอะที่ผมถูกลอตเตอรี่นะฮะ เลขท้าย 2 ตัว 73 นะครับ แล้วก็ผมได้ฉีกลอตเตอรี่ทิ้งนะ เพราะว่าผมตรวจเลขผิด ผมก็มาเห็นว่าผมอะตรวจสลากผิด ผิดปี แล้วผมฉีกมันทิ้ง แล้วผมทิ้งในถังขยะ เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้นะฮะ ใช่หรือเปล่า มันเป็นของจริงหรือเปล่า และเราจะได้เงินหรือเปล่า ไปลุ้นกันครับ เมื่อวานนี้นี่มีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยครับ กราบขอบคุณเลยครับทุกคนนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะ ก็มีคนเขียนเข้ามาว่าจะได้หรือไม่ได้ พี่ช่วยทำคลิปให้หน่อยได้ไหมว่าไปขึ้นเงินได้หรือเปล่า วันนี้ผมก็เลยจะพาไปเลยนะครับ ไปที่กองสลากเลยครับ ตึกใหญ่ๆ แถวแถวติวานนท์นะฮะ ตรงนั้นเป็นที่ขึ้นรางวัลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวเนี่ยสามารถไปแลกเงินได้ที่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาวางแผงกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่อันไหนที่มีปัญหา สลากกินแบ่งรัฐบาลอันไหนที่มีปัญหานะ มีการถูกฉีก หรือมีความเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ ก็ต้องไปที่กองสลากครับ ให้เขาไปพิสูจน์ว่าลอตเตอรี่อันนั้นเนี่ย สลากอันนั้นเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า สมมุติว่ามิจฉาชีพนะครับ มีการทำเลอะเลือน มีการแต่งแต้ม มีการปลอมแปลงเอกสาร มีการฉีก แล้วก็ทำเป็นเหมือนประมาณว่าฉันมาถูกนะ แล้วถ้าเกิดเขาตรวจขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย มีโทษนะครับ ถูกปรับถูกจำคุกเลยนะฮะ ถือเป็นการฉ้อโกงนะฮะ แต่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจอันนี้เราเนี่ยก็เราไปขอนะฮะ ต้องไปพูดกับเพื่อนนะฮะว่าขอร้องเพื่อนว่ามันเกิดความเข้าใจผิด แล้วดูซิว่าเราวันนี้เราจะได้เงินหรือเปล่านะฮะ ผมถูกด้วยกันเบอร์ 73 เนี่ย 4 ใบนะฮะ รวมมือเป็นเงินก็อยู่ที่ 8,000 บาท ดูซิว่าเราจะโดนหักภาษีเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่นะครับ เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่กองสลากนะครับ เพื่อเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นนะฮะรางวัล เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่ามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าจะขึ้นได้ไม่ได้ มีบางคนบอกว่านะฮะเอาลอตเตอรี่เนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องซักผ้านะ แล้วก็มันยุ่ยมากแล้วนะ แต่ว่าก็ยังเห็น QR code หรือว่าพอรู้ว่าตัวเลขเป็นตัวเลขอะไรนะฮะ ก็สามารถจะขึ้นได้ วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ เดี๋ยวเราจะไปถามพนักงานนะครับว่าถ้าเราซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว แล้วเกิดมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถที่จะขึ้นเงินได้ไหม แล้วเสียหายประมาณขนาดไหนที่ไม่สามารถขึ้นเงินได้นะครับ มีแฟนเพจเมื่อวานนี้เขียนเข้ามาเต็มไปหมดเลยครับว่าเขาได้ติดตามเพจ THAILAO together นะ แล้วเขาก็ถูกลอตเตอรี่กันเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งแต่ละคนก็เขียนเข้ามาก็มีความดีใจ อย่างเช่น ข้อยกะเบิ่งคลิปอ้าย น้องก็เลยเอาเลข 173 คือเบอร์ผมนะฮะ แล้วก็ 169 169 ผมก็ในคลิปที่แล้วก็เป็นของแอดมินอ้อยนะ แสดงว่าเขาซื้อทั้ง 2 เบอร์เลย มาเสี่ยงดวงก็เลยถูก 73 บนล่าง ขอบใจหลาย ๆ เด้อ คือบนล่างคืออะไรฮะ อันนี้ไม่เข้าใจนะครับ <laughs> เป็นหวยอะไร อันที่2นะฮะถูกบนล่างอีกแล้วครับบนล่าง เตรียมตัวจะไปอยู่หลวงพระบางครับ อันนี้น่าจะถูกเยอะนะฮะก็ดีใจกับทุกๆคนนะฮะ ค่อยได้หน่อยนึงอ้ายขอบใจหลายๆโอ้อันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะ สวัสดีค่ะ FC จากเยอรมันหนูถูกหวย73บนและล่างดูจากคลิปที่แล้วที่ไปวัดหนองคำแสงที่พี่จุดธูป173เดือนหน้ากลับลาวแล้วจะได้ไปทำบุญด้วย อันนี้ก็ต้องร่วมอนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับที่ทุกคนแต่ละคนเนี่ยก็ติดตามเพจแล้วก็ติดตามกันไปแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันไปแล้วกันแต่ละคนก็โชคดีกันไปนะผมก็ถูก73ครับเพราะได้ดูคลิปของแอดน้องที่ได้ไปจุดธูป173ติดตามแอดน้องตลอดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เราทำบุญมาร่วมกันนะเราเฮงๆไปด้วยกันนะฮะทุกคนก็ อนุโมทนาบุญสาธุไปด้วยกันแล้ววันนี้ผมก็จะเดินทางไปที่กองสลากครับเพื่อไปดูซิว่า สลากกินแบ่ง ที่ผมฉีกแล้วเนี่ยแล้วผมก็เก็บไว้เป็นอย่างดีเลยใส่ซองเป็นอย่างดีนะฮะติดเทปเรียบร้อยหน้าหลังนะฮะให้เขาไปตรวจว่ามันใช่หรือเปล่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าและเราจะได้เงินหรือเปล่าไปลุ้นกันครับ
ผมมาถึงที่สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอาคารใหญ่ที่แต่ละคนเนี่ยเอาสลากมาขึ้นเงินกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเลขท้าย 2 ตัวหรือ 3 ตัวเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นได้ที่แผงทั่วไปนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะฮะมี drive thru ด้วย รถเข้ามาถึงแล้วเราก็ยื่นสลากแล้วก็ได้เงินเลย
และตรงนั้นนะครับคือ drive thru นะครับก็คือรถเนี่ยไม่ต้องลงมาจอดเลยนะ รถไปถึงตรงที่นั่นนะครับแล้วก็สามารถยื่นสลากได้เลยนะให้กับเขาแล้วเขาก็ตรวจแล้วเขาก็จ่ายเงินได้เลยครับ อันนั้นไวมากๆเลยนะ มันคือรางวัลเล็กๆครับถ้าเป็นรางวัลที่1ที่2เนี่ยก็ต้องไปทำตรวจพิสูจน์กันอีกทีว่าสลากอันนั้นเนี่ยจริงหรือเปล่า
แต่ของผมเนี่ยเป็นกรณีที่ สลากชำรุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องไปขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับเขาบอกว่าคิวสุดท้ายเนี่ยบ่ายสองครับเพราะว่าเขามีการตรวจกันแล้วก็จ่ายเงินกันก็อาจจะถึงเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะเข้ามา ขึ้นเงินเนี่ยต้องไม่ถึงบ่ายสองครับไปเราไปกันครับ
พอมาถึงขั้นตอนของการตรวจเอกสารนะครับเขาบอกออกมาว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำสลากรัฐบาลชำรุดนะครับก็ขอให้เก็บมานะไม่ว่ามันจะขาดยังไงนะฮะอย่าไปติดประต่อมันนะอย่าเอาเทปแปะนะฮะเอามาที่นี่ทั้งหมดครับเดี๋ยวเขาจะมาต่อให้ครับเพราะว่าเราต่อถ้าเกิดว่าเราแปะลงไปแล้วมันผิดเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยมันอาจจะชำรุดมากกว่าเดิมครับหรือทางเจ้าหน้าที่บอกมาว่าถ้าฉลากเนี่ยอยู่ในกระเป๋าแล้วเราใส่เครื่องซักผ้าแล้วออกมามันยังอยู่เป็นก้อนกลมๆเนี่ยเอามาให้เขาทั้งหมดครับเดี๋ยวเขาจะทำการมีเครื่องสแกนมีเครื่องเอ็กซเรย์มีเครื่องทำนะฮะว่ายังสามารถมองเห็นได้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเราไปแกะแล้วเกิดชำรุดเกิดขาดตัวหนังสือขาดหายไป QR code ขาดหายไปเนี่ยตรงนี้เราไม่สามารถขึ้นได้ครับทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นส่วนบางส่วนมันอาจจะหายไปชำรุดไปแต่สาระสำคัญมันยังอยู่เนี่ยสามารถขึ้นได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าสาระสำคัญมันจางหายไปจริงๆเยอะมากจนเกินไปเกิน 50% จริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นได้ครับและทั้งหมดนี้นะครับผมก็เอาไปให้เขาตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วสลากก็อยู่ที่เขาเรียบร้อยแล้วครับแล้วผมก็ได้เงินมาเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นเงินที่ 8,000 บาทครับนะฮะ 8,000 บาทเนี่ยได้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการหักภาษีไป 40 บาทครับ 8,000 บาทหักไป 40 บาทครับผมได้มาที่ 7,960 บาท ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าทางวัดหนองคำแสนอยากจะให้ผมกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมได้ไปที่นั่นมา 3 ครั้งแล้ว แล้วผมก็ได้โชคนี้มา ท่านคงอยากให้ผมกลับไปหาท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็คิดว่าผมจะเอาเงินนี้ทั้งหมดนะฮะ เอาไปให้ที่วัดหนองคำแสนครับ แต่มีแฟนเพจเขียนออกมาบอกว่าพี่ครับ ถ้าพี่ได้โชคแล้วเนี่ย พี่กลับมาช่วยเหลือเด็กๆหน่อยได้ไหม ผมมีความรู้สึกว่าไอเดียนี้ดีมากๆ ความคิดนี้ดีมากๆเลยครับ ผมคิดว่าเงินจากพระเจ้า เงินจากฟ้า เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งมาให้ผม คงทำให้ผมแบ่งเงินพวกนี้เอาไปช่วยเหลือสังคมอีกส่วนหนึ่ง ผมเลยคิดว่าครึ่งหนึ่งผมจะเอาไปถวายให้กับพระท่าน กับฟ้าคืนให้ฟ้าครึ่งหนึ่ง เพื่อที่ว่าฟ้าท่านคงจะประทานให้ผมมากกว่านั้นอีก และอีกครึ่งหนึ่งผมจะเอาไปมอบให้กับเด็กที่อาจจะด้อยโอกาส เดี๋ยวผมจะหาวิธีการครับกับน้องๆที่ช่วยกันเอาไปบริจาคให้กับน้องๆนะ และผมก็สุดท้ายนี้ผมขอให้บุญกุศลทั้งหมดนะอนุโมทนาที่เราร่วมทำบุญกันด้วยมา และทุกคนก็ซื้อเลขกันตามมานะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคราวหน้าเราจะมีสิ่งที่ใหญ่โตมากกว่านี้ เงินจากฟ้าประทานกลับมาหาพวกเรา และให้พวกเราได้ทำความดีส่งเสริมสังคม เพื่อแผ่ไปให้กับทุกคนตลอดไปครับ และคุณเชื่อไหมครับว่าการไปที่หนองคำแสงในครั้งนี้เราไปกันด้วย 5 คนครับ ก็คือมีน้องกี้ น้องปูเป้ แอดมินอ้อย ไอ้น้องเอง ผมเองนะครับ แล้วก็น้องตีครับ ไปด้วยกัน 5 คนครับ แต่เมื่อ 2 วันก่อนนี้เอง น้องปูเป้ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวครับ จากธูปนี้แหละ แล้วก็น้องตีในวันเดียวกันก็ถูกเลขท้าย 3 ตัว เยอะที่สุดเลย เหลือแต่เรา 3 ไอ้น้องครับ น้องกี้แอดมินอ้อยแล้วก็ผมเองยังไม่ถูกเลย แต่วันที่ 16 มีนานี้ครับ รู้กัน และที่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะบอกเพื่อนๆที่ชอบสายมู ว่าที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำเป็นที่กำเนิดของพ่อปู่ศรีสัตนคราช อยู่ที่วัดหนองคำแสน ห่างจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ประมาณแค่ 20 กิโลเมตรเองครับ และก็ที่นี่เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนไทยและคนลาวชอบมาขอพรสักการะบูชา ขอโชค ขอลาภ ถ้าใครได้มาที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ให้มากราบไหว้สักการะบูชาที่วัดหนองคำแสนครับ เนี่ยคราวที่แล้วมาตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ แต่พอมาถึงแล้วทุกอย่างแบบเสร็จเรียบร้อยสวนสิ่งก่อสร้างนะฮะพญานาคองค์นี้ก็มีความรู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเต็มไปหมดเลยฮะที่นี่
วัดหนองคำแสน
ที่นี่วัดหนองคำแสนนะ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นหนองน้ำแล้วก็เป็นประตูไปสู่ที่เมืองไทยด้วยนะ
ไปติดซอยเพิ่นเกศพญานาค10,000
อยู่ตรงไหนฮะศาลาอยู่ตรงไหนอะ
สิสร้างอยู่บ่อนนั้นขั้นใดลงไปบ่อนซ้าเลย
อ๋อลงไปตรงหนองนั่นเลย
ใช่ เขียน
ตรงนี้หนองคำแสงเนี่ยเป็นบ่อนพญานาคที่ตรงไปกันกับที่เมืองไทยที่หนองคายตรงนั้นตรงเป็นทางเดียวกันที่เชื่อมไปถึงคำชะโนด
ใช่ คำชะโนด
ที่เมืองไทยนะ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอที่แสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ THAILAO together
เรามาสนับสนุนลาวเลย
วันเวลา
ลาวไทย together เป็นว่าแปลออกมาว่าไทยกับลาวไปด้วยกัน ไปนำกัน เข้าบ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาเนาะ ไปนำกัน เพิ่นว่า ไปไสไปนำกัน เพิ่นว่า
จดจำรอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป
วัดนี้คนเยอะเนาะ
โดย หนองคำแสน
ทำไมอะ หนองคำแสง
โดยเจ้า
ที่นี่วัดหนองคำแสงเหรอ
แม่นแล้ว หนองคำแสนเจ้า
ทำไมถึงได้คนมาเยอะล่ะ
อ๋อ เพราะว่าที่นี่เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โดย
เมื่อกี้ที่วัดธงธาตุยังไม่เยอะเท่านี้เลยนะ
โดย เพราะว่าวัดธงธาตุเป็นสถานที่แบบว่าเป็นทางผ่านเจ้า อันนี้เป็นแบบว่าหนองคำแสนนี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมโยงกับคำชะโนดเจ้า
วัดหนองคำแสน เมืองไซฟอง เป็นวัดที่เกี่ยวกับพญานาค ยุคเวียงจันทน์ศรีสัตนาค สมัยพระชัยเชษฐาธิราช ท่านได้ทรงสร้างพระพุทธรูป สถูป เจดีย์จำนวนมาก และมีเรื่องเล่าของหนองคำแสนว่าเป็นบ่อนที่กำเนิดของพญานาค พญาศรีสัตนาค ที่ขึ้นมาร่วมกันสร้างพระธาตุหลวง สมัยก่อนคนเราจะถ่อเรือไปตามสายน้ำนี้ จากหนองคำแสนไปถึงบึงธาตุหลวง ซึ่งเป็นสายน้ำที่เกี่ยวข้องกัน เกี่ยวกัน และเชื่อกันว่า บ่อน้ำนี้ หนองนี้ เป็นทางเดียวกันที่เชื่อมไปถึงวัดคำชะโนด และเป็นที่น่าแปลกใจ ในทุกๆวันศีล 15 ค่ำ ก็จะมีลูกไฟขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่า บั้งไฟพญานาค ไม่ต่างอะไรกับที่วันคำชะโนด
ก็คราวหน้านะครับ ถ้าเราจะไปไหน เราจะไปทำอะไร ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง THAILAO together ครับ ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ไป กลับไป สปป ลาวอีกครั้งหนึ่ง ไปหาวัดโพทองหนองคำแสนอีกครั้งหนึ่งครับ